ขอให้สังเกต คนคนหนึ่งบนเวทีนะครับ มันทำตัวเป็นคนดูบนเวที มันไม่พูดอะไรเลย
เฮ้ยนี่ยังดีนะ นี่ยังอยู่ในแถวเดียวกันนะ
เออ
คอนเสิร์ตสมัยก่อนนะครับ คุณนกฉัตรชัยยืนอย่างนี้ครับ
พี่รู้หรือเปล่าที่ผมชอบที่สุดวงนี้ก็คือเวลาแบบเนี้ย คือได้ดูบนเวทีเลยคนอื่นเขาต้องเสียตังค์มาดูผมดูฟรี
ไม่แล้วไม่ใช่อะไรนกมึงอะโชคดีมากเลย ได้ดูยืนใกล้ซุปตาด้วย
ช่วยสงครามยังไงสงครามยังไงเมื่อกี้จะพูด
ผมบอกว่าที่จริงโลกมันไม่สงบ มันก็มีการรบกันแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ในมุมหนึ่งถ้าเราทำให้มันเกิดสันติภาพได้เนาะเกิดความอ่อนโยนได้ เกิดสิ่งดีๆ เพราะไม่ว่าจะเกิดสงครามกี่ครั้ง ก็ยังมีมุมที่โลกนั้นยังสวยงามอยู่ ผมเชื่ออย่างนั้นครับ
เกิดสงครามพันครั้ง เด็กก็ยังสวยงาม เป็นเพียงแค่สงคราม ความเดียงสาเท่าเดิม
กล้วยน้ำว้าเวลาสุกงอมกล้วยหอมกินแล้วชื่นใจ ฉันชอบกล้วยไข่
เพราะมันไม่มีกระดูก
กล้วยหักภูเขาสิ่งกินดีกล้วยบวชชีไม่รู้อยู่ไหน ฉันชอบกล้วยไข่
เพราะมันไม่มีกระดูก เด็กน้อยสารพี ไม่ยอมฟังครู ครูเอื้อไม้ตี สารพีตีต่อเอาปุ๋ยกินแล้วยังจะบอกซักตีจนขมำแล้วลุกขึ้นมาใหม่ กลับมาบรรเลงร้องเพลงกล้วยไข่ จับมือร่วมร้องเข้าไว้ ไม่มีกระดูก
แปลกใจจังฝรั่งชอบอะไร ฮอทดอกแซนด์วิชก็ไม่ใช่ ฝรั่งชอบกล้วยไข่
เพราะมันไม่มีกระดูก
แปลกใจจริงฝูงหมีชอบอะไร ลูก อีนั่นก็มีแตงไทยอุ้งอิงชอบกล้วยไข่ สงสัยพอให้กินตอนเด็ก เด็กน้อยสารพี ไม่ยอมฟังครู รู้ตัวไม่ดี สารพีตีต่อเอาปืนยิงแล้วระเบิดซ้ำที่จะมาแล้วชวนมาใหม่ กลับมาบรรเลงร้องเพลงกล้วยไข่ จับมือพวกร้องเข้าไว้ กระดูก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  เกิดสงครามพันครั้ง เด็ก ก็ยังสวยงาม เป็นเพียงแค่สงคราม ความเดียงสาเท่าเดิม